ขอ ธรรมสวัสดีกับทุกท่าน ที่ได้ติดตาม รับฟังรายการธรรมรับอรุณ ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ โดย ท่านเจ้าคุณ พระเทพสิงหวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายเผยแผ่ และดำเนินรายการโดยท่านพระครูโสภณปริยัติ เลขานุการ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายเผยแผ่ รายการธรรมะรับอรุณนั้นเป็นรายการให้ข้อคิดธรรมะ ในช่วงเช้าที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดขึ้นเพื่อนิมนต์พระ หลายรูปมาให้ข้อคิด กับท่านทั้งหลายและ พบปะ พูดคุยธรรมะ ในช่วงเช้า วันนี้นั้นรายการ ผู้จัดรายการผู้ดำเนินรายการนั้นคือท่านพระครูโสภณปริยัติ ได้ยินว่าไป ร่วมโครงการ หมู่บ้านรักษาศีลห้าที่จังหวัดเชียงรายเชียงแสน ก็ให้กำลังใจท่านเพราะว่าทีมงานนี้ ปฏิบัติงานอย่างไม่ลดละ น้ำท่วมก็ไป ไกลก็ไปกันดารก็ไป เพราะอยากนำธรรมะอยากนำศีล ไปสู่ญาติโยม และหมู่บ้านต่างๆตามดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร อดีตเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ก็ วันนี้นั้นรายการธรรมะรับอรุณอยากให้ข้อคิด ในส่วนของพระรัตนตรัย แต่จะให้ข้อคิดในส่วนของธรรมะ พระรัตนตรัยนั้นถือว่าเป็น ที่พึ่งอันประเสริฐของเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธ พระรัตนตรัยประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ แทบจะไม่ต้องอธิบาย แต่ว่าวันนี้นั้น จะบอกถึงคุณ ของพระรัตนตรัยทำไมจึงเป็นสรณะ อันประเสริฐอันสูงสุด พระรัตนตรัยนั้นมี พระพุทธองค์ เป็น ศาสดา เป็นหนึ่ง พระพุทธเจ้านั้นแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้อะไร รู้ก็มีอยู่สองอย่างหนึ่ง ก็คือความรู้ที่เป็นโลกิยะ สอง ความรู้ที่เป็นโลกุตระ พูดเป็นภาษาบ้านเราง่ายๆรู้นั้นรู้อะไรคำว่าพุทธะ รู้หมายถึง รู้ดีรู้ชั่วรู้แยกแยะสิ่งดีสิ่งชั่วสิ่งไหนดีควรทำ สิ่งไหนชั่วควรละอย่างนี้เป็นต้น พุทธะแปลว่าตื่น ตื่นอะไร ตื่นตัวอยู่เสมอ ที่จะพัฒนาตัวเอง มนุษย์เรานั้นเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงที่สุด ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้น มนุษย์ที่พัฒนาตัวเองตื่นตัวที่จะพัฒนาตัวเองในทางที่ดี ถือว่า เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ประการที่สามเบิกบานพุทธะแปลว่าเบิกบาน คำว่าเบิกบานนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายใช้ปัญญา คือความรู้เนี่ยแยกแยะ สิ่งดีสิ่งชั่ว เมื่อทำไปแล้วสิ่งไหนดีเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง เมื่อนึกถึงคุณงามความดีเหล่านั้นเกิดความชื่นใจเกิดความเบิกบาน อันนี้เป็นความหมายโดยย่อก่อน พระรัตนตรัย ประการที่สองนั้นก็คือ พระธรรม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่า จริงๆแล้วพระธรรมเนี่ย เป็นธรรมชาติมีอยู่ก่อนแล้วแต่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้และมาประกาศพระศาสนาเพื่อประมวลธรรมะเหล่านั้นให้คนที่ยังไม่เข้าใจได้เข้าใจ ให้คนที่ยังไม่รู้ได้รู้เหมือนกับเปิด ฝา ที่ปิดองค์ไว้ เหมือนกับจุดแสงเทียนในที่มืด ธรรมะนั้นมีค่ามากมาย วันนี้อยากจะยกตัวอย่าง ในส่วนของธรรมะสักหน่อยหนึ่ง ในอดีตนั้นได้มีนางคนหนึ่งชื่อว่ากีสาโคตมี คำว่ากีสาเนี่ยแปลว่าผอม โคตมีเนี่ยเป็นชื่อโคตรของเขาเป็นชื่อนามสกุล นางกีสาโคตมีนี่เกิดในตระกูลที่เป็น คนชั้นต่ำหน่อย นะไม่ถึงกับต่ำที่สุด แต่ว่าเป็นคนยากจน ต่อมาบุญวาสนาของนางที่ได้บำเพ็ญมาแต่อดีตชาติ ได้มาเจอกับลูกเศรษฐี ซึ่งตระกูลของเศรษฐีตระกูลนี้ เกิด กรรมซัดเข้ามา ทำให้ สิ่งของทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินในบ้าน กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่า ทองคำก็กลายเป็นถ่าน เงินตราก็กลายเป็นใบไม้อย่างนี้เป็นต้น เศรษฐีมีความทุกข์ใจ ก็ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าสมบัติที่มีนั้น ก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้เพราะกลายเป็นเศษ หินเศษถ่านเป็นใบไม้ไปหมด มีบัณฑิตท่านหนึ่งก็ไปแนะนำว่า ให้ท่านนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปวางขายที่ตลาด เศรษฐีก็ทำนะ และก็แนะนำไปอีกว่า หากใครก็ตาม ที่มาทักท่านว่าทำไมเอาถ่านมาขายเอา ไม้มาขายเอาหินมาขาย ท่านก็จงตอบท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่า ถ้าฉันไม่ขายสิ่งเหล่านี้ฉันจะไปขายอะไรเพราะว่าเหล่านี้เป็นสมบัติที่ฉันมีอยู่ฉันก็เอามาขาย แต่ถ้าใครก็ตาม มาทักท่านว่าทำไมเอาเงินเอาทองมาขาย ให้ท่าน ถามท่านนั้นว่ามันอยู่ตรงไหนลองชี้ดูซิจับดูซิ เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นจับ เงินและทองก็จะกลับกลายเป็นเงินและทองเหมือนเดิม แนะนำอย่างนี้ เศรษฐีก็ทำตามคำแนะนำทุกประการ ทุกคนก็ทัก ว่าท่านทำไมเอาถ่านมาขายหินหายเกือบทุกคน นางกิสาโคตมี เดินผ่านตลาดถามท่านเศรษฐีไม่เหมือนคนอื่น ถามว่า ทำไมท่านเอาทองเอาเงินมานั่งขายอย่างนี้ เศรษฐีดีใจ ว่า คงจะเป็นเรื่องจริงละที่ท่านบัณฑิตท่านแนะนำก็เลยถามหญิงกีสาโคตมีนะว่า ไหนเงินทองอยู่ตรงไหนนางกีสาโคตมีชี้และจับสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นเงินและทองเหมือนเดิม เศรษฐี พอได้เงินและทองกลับ เหมือนเดิมแล้ว ก็สู่ขอนางกีสาโคตมีมาเป็นภรรยา เพราะถือว่าเป็นคู่บุญ อยู่ด้วยกันมาได้3 ปี นางกีสาโคตมีนั้นก็ได้มีบุตร กับท่านเศรษฐี พอเด็กโตขึ้นมาอายุได้3 ขวบ ก็ หมดบุญ ลูกของนางกีสาโคตมีตายแต่นางกีสาโคตมีนั้น ยังยอมรับไม่ได้ถึงความตายของลูก นางจึงอุ้มลูกเนี่ย ไปตามที่ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหมอไม่ว่าจะเป็นบ้านคนทั่วไป เดินไปในร้านตลาดถามทุกคน เพื่อจะให้ ได้ยาที่จะมารักษาลูก อยากได้ยา มารักษาลูกให้หาย ทุกคนก็มองนางกีสาโคตมีว่า นางนี้คงเป็นบ้าไปแล้ว เพราะความรักลูกนี่แหละ ยอมรับไม่ได้ นางกีสาโคตมีเนี่ยอุ้มลูกไปถามหลายๆคน บุญดีหน่อยไปเจอท่านที่เป็นบัณฑิต ท่านก็แนะนำว่ามีอยู่คนรักษาลูกท่านหายเนี่ยมี นางกีสาโคตมีนี่ดีใจสุด เมื่อ รู้ว่า มีคนรักษาลูกตัวเองหาย ก็เลยถามว่าท่านนั้นน่ะเป็นใคร บัณฑิตก็ชี้ไปที่พระเชตวัน บอกว่าพระพุทธเจ้าสามารถรักษาลูกท่านได้ นางกีสาโคตมีไม่รอช้า ไปพระเชตวันทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงรักษาลูกของฉันได้เลย พระพุทธเจ้าตอบว่าได้แต่มียาอยู่ชนิดหนึ่ง ที่จะเอามา รักษาลูกเธอได้นะมี นั่นก็คือเม็ดผักกาด ให้เธอไปหาเม็ดผักกาดมานะ นางกีสาโคตมีดีใจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปหา แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัส บอกอีกว่า เม็ดผักกาดที่ได้มาที่จะรักษาลูกเธอหายนั้น จะต้องมาจากตระกูลที่ไม่มีคนตายเลย มาจากครอบครัวและตระกูลที่ไม่มีคนตายเลย อันเนี้ยรักษาหายแน่นอน กีสาโคตมีไม่รอช้า เดินทางไปถามเม็ดผักกาด อันเป็นสูตรผสมยารักษาลูกที่ตายให้หาย ปรากฏว่าไปถามทุกบ้าน มีเกือบทุกบ้าน แต่พอถามคำถามที่สองว่าในครอบครัวนี้ในตระกูลนี้ มีคนเคยตายบ้างไหม ปรากฏว่าได้รับคำตอบเหมือนกันทุก หลังคาเรือนว่าอ้าว ตระกูลนี้ครอบครัวนี้ก็ต้องมีคนตายสิ เพราะความตายเป็นเรื่องธรรมดาปู่ย่าตายายแก่มาก็ตาย ถามทุกหลังคาเรือนเป็นอย่างนี้ทั้งหมด นางกีสาโคตมีได้ข้อคิด ว่า เรานั้นยอมรับความตายไม่ได้ เรานั้นโง่อยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าสัตว์ที่เกิดมาบนโลกนี้แก่และตายไปเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้น ท่านจึงนำลูกไปวางในป่าช้าแล้วกลับไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเห็นนางกิสาโคตมีกลับมาก็ได้แสดงธรรมให้นาง แสดงธรรมให้นางจนในที่สุดบรรลุเป็นโสดาบัน พอบรรลุเป็นโสดาบันแล้วได้รับการบวชเป็นภิกษุณีและตั้งใจปฏิบัติธรรมโดยบุญบารมีที่บำเพ็ญมา ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ในที่สุดอันนี้เล่าอย่างย่อนี่คือคุณของพระธรรม พระธรรมนั้นมีคุณมากมายแต่ว่าพระธรรมนั้นจะมีคุณกับคนที่ปฏิบัติธรรมและนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือพระธรรมเป็นสรณะอัน ประเสริฐเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ดวงที่สอง ดวงที่สามนั้นคือพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์นั้น เป็นผู้ที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันพระสงฆ์เรานั้นมีหน้าที่มากมาย ที่จะ ดูแล เผยแผ่และ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา พระสงฆ์นั้นมีหน้าที่หลายอย่าง เช่นการปกครองดูแลลูกพระลูกเณร เจ้าวาดก็ดูแลลูกพระลูกเณรเจ้าคณะตำบลก็ดูแลในตำบลของตัวเอง เจ้าคณะอำเภอก็ปกครองบริหารในอำเภอของตนเอง เจ้าคณะจังหวัดก็เช่นเดียวกัน เพราะงานในจังหวัดเนี่ยมันเยอะ จึงแบ่งเป็นแผนกแผนกไป มีงานการปกครองมีงานการศึกษามีงานเผยแผ่ มีงาน สาธารณูปการการซ่อมแซมถาวรวัตถุการก่อสร้างถาวรวัตถุเป็นต้น และ งานการศึกษาสงเคราะห์ และสาธารณสงเคราะห์ น้ำท่วมก็ไป น้ำท่วมก็ไป อย่างนี้นี่คือหน้าที่ ก็แบ่งงานกันไปใครถนัดสิ่งไหน ก็ทำสิ่งนั้นในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ และในคณะนามของคณะสงฆ์ในอำเภอนั้นๆในวัดนั้นๆอย่างโครงการ หมู่บ้านรักษาศีลห้า ก็เป็นโครงการระดับประเทศ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้ดำริ และมอบหมายคณะกรรมการ ในส่วนต่างๆให้ออก เพื่อ ส่งเสริมให้คำแนะนำและให้กำลังใจแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นอันนี้เป็นงานการเผยแผ่ ในจังหวัดเชียงใหม่ ย่อลงมา อย่างเช่นรายการธรรมะรับอรุณที่เราท่านทั้งหลายได้ พบปะกับพระสงฆ์ในตอนเช้าเนี่ย ก็เป็นโครงการหนึ่งในงานเผยแผ่ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นั้น ก็คือหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ซึ่งท่านนั้นได้รับ หน้าที่เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายเผยแผ่ งานนี้เป็นงานที่จะต้องทำ ทุกส่วนทุกฝ่าย มีความสำคัญ ดังนั้น จึงมีโครงการ และรายการธรรมะรับอรุณและโครงการต่างๆเช่น โดยเฉพาะในช่วงพรรษาจะมีโครงการธรรมสัญจร บาง ตำบล ก็ไปทุกวัดบางตำบลก็จัดครั้งเดียวในหนึ่งพรรษา แล้วแต่ข้อตกลงของพระสงฆ์ในตำบลนั้นๆอำเภอก็เช่นเดียวกัน ทางอำเภอก็จะบางอำเภอก็จะออกทุกวันพระ บางอำเภอก็ออกเฉพาะวันพระที่เป็น8ค่ำเพราะ15ค่ำนี่ กิจกรรมของพระสงฆ์เยอะ บางอำเภอออกทุกวันพระ จังหวัดก็เหมือนกัน นี่คืองานเผยแผ่ ซึ่งเป็นโครงการที่คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ได้มีสัญญากันว่าเราจะต้องออกให้ความรู้ให้ธรรมะ พบปะกับญาติโยม และเยี่ยมวัดต่างๆในช่วงพรรษา เป็นโครงการธรรมสัญจร สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นั้น สืบทอดโดยพระสงฆ์ เพราะ พระพุทธศาสนานั้น มีปริยัติ กับปฏิบัติ เป็นคู่กัน ปริยัตินั้น หมายถึงการให้การศึกษา ให้ความรู้แก่กุลบุตร ผู้ใฝ่ในการศึกษาเล่าเรียนธรรมะ เมื่อมีความรู้ความสามารถแล้ว ก็เอามา ปฏิบัติโดยการปฏิบัติ โดยการปฏิบัติเช่นการปกครองการเผยแผ่ที่ว่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดนี่เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง การปฏิบัติประการที่สองนั้นก็เป็นการปฏิบัติโดย ปฏิบัติทางจิตเช่นการเจริญสมาธิการเจริญวิปัสสนาอย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง กิจเหล่านี้เป็นกิจที่พระสงฆ์ ได้ ปฏิบัติมาโดยตลอด ซึ่งพระสงฆ์นั้นก็เป็นหนึ่งในสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของเราท่านทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นอกจากท่านจะทำงานอย่างนี้แล้วท่านทั้งหลายเหล่านี้ยังเป็นนาบุญ อันประเสริฐด้วยพระพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้ ดังนั้น พระรัตนตรัยที่เราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นสรณะที่พึ่ง อันประเสริฐสามอย่างมีพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์พระพุทธก็คือพุทธะหมายถึงผู้รู้ รู้ดีรู้ชั่ว รู้แยกแยะสิ่งดี สิ่งชั่ว สิ่งไหนดีควรทำสิ่งไหนชั่วควรละ เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความสุข กับพวกเราทั้งหลายได้ ตื่นอะไร ตื่นตัวอยู่เสมอ ในการสร้างคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่เกิด เมื่อเรามีคุณธรรมเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้เยอะ กว่าหน้าที่ที่เรามีอยู่ โครงการต่างๆที่ดีเนี่ยโครงการธรรมะรับอรุณโครงการ รักษาศีลห้าโครงการธรรมะสัญจร เป็นการตื่นตัว เพื่อทำคุณงามความดีทำชีวิตให้มีคุณค่า ประการที่สามของความหมายพุทธะก็คือ เบิกบาน มองไปข้างหลัง ว่าสิ่งไหนที่เราทำมาแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ทำให้มันใจชื้นขึ้นมานี่รู้ตื่นเบิกบานแต่ความหมายกันลึกนะมีเยอะแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ทับ พุทธะนะ ต่อมาพระธรรมก็อย่างที่เล่าไป ว่าพระธรรมนั้นมีคุณค่าความเมตตามีคุณค่าในสังคมไทยเราเนี่ยอาศัยคุณของพระธรรมนะ ความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ต่อผู้มีพระคุณ ต่อสถาบันกษัตริย์ ต่อพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีธรรมะเหล่านี้จะอยู่กันอย่างไร จะมีความสุขไหม ความเมตตา เห็นไหมความกรุณาอนุเคราะห์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตอนนี้ทางภาคเหนือ ตอนลงไปภาคกลางบ้างละ เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ได้รับแรงใจ ช่วยเหลือจากหลายๆฝ่าย ทั่วประเทศนะโยมนะทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้ เพราะ สื่อต่างๆที่ ออกข่าวไป ก็ได้รับแรงศรัทธา จากท่านทั้งหลายเหล่านั้นบริจาค ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมทั่วไป ที่มีกำลังมากที่มีกำลังน้อยก็ช่วยตามกันตามกำลัง เพื่อบรรเทา อุทกภัย ภัยที่มันเกิดอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีความเมตตาไม่มีความกรุณาต่อกันและกันเนี่ย ก็ลำบาก เห็นไหมว่าพระธรรมนั้นมีคุณค่ามากมาย หากทุกคนมีธรรมมีทั้งศีลมีทั้งธรรมเนี่ยสังคมนั้นมีความสุขอย่างแน่นอน ประการสุดท้ายก็คือ พระสงฆ์ พระสงฆ์นั้น เป็น เหมือนหลักชัย ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในการให้ข้อคิด ที่ดีๆกับญาติโยม เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพระสงฆ์นั้นท่านก็เป็นตัวอย่างในทางที่ดี คนเราเนี่ยญาติโยมอาจจะ บอกว่า บางทีพระไม่ดีก็มีเราจะไปคิดอย่างนั้นโยมคนดีและคนไม่ดีนั้น มีทุกยุคทุกสมัย ไม่ใช่แต่สมัยนี้ไม่ใช่แต่ยุคนี้ยุคเดียว คนดี 2,000 ปีกว่า ก่อนก็มีในยุค ที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ก็มี ปัจจุบันก็ยังมีทั้งคนดีและคนชั่ว ในอนาคตต่อไปข้างหน้าอีก100 ปี 1,000 ปี คนชั่วคนดีก็มีปะปนกันอย่างนี้ ดังนั้นใครจะดีใครจะไม่ดีไม่เป็นไร แต่ตัวของเรานั้นต้องบอกตัวเองว่า เราจะต้องสร้างคุณงามความดี ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นั้นทำให้ท่านทั้งหลายให้กำลังใจตัวเองว่าใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เรานั้นดีมีธรรมะก็พอ ในฐานะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในครั้งหนึ่ง วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับท่านทั้งหลายในรายการธรรมะรับอรุณ เบื้องต้นก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายเผยแผ่ และท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายเผยแผ่ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการธรรมะรับอรุณที่ได้ให้โอกาสมาให้ข้อคิดมาพูดมาคุยกับท่านทั้งหลายในรายการธรรมะอรุณในวันนี้ขอบุญญาบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาท่านให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองปราศจากพยันตรายต่างๆที่จะมา ถึงท่านทั้งหลายและครอบครัวและมีความเจริญเหมือนกันทุกคนทุกท่านเทอญ